สวัสดีครับน้องติว น้องติวเตอร์ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านที่ไหนลูก
เกาะจันทร์
จังหวัดอะไรนะ
จังหวัดชลบุรี
น้องติวจะพาไปดูบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ อยู่ใกล้อะไรมั่งลูก
อยู่
ใกล้กับอะไรนะ
ใกล้โรงเรียนเกาะจันทร์
โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ใกล้อะไรอีกครับ
ใช่โลตัส
ใกล้โลตัส ใกล้ ซี เจ ใช่ไหม
ครับ
โอ้ เข้าซอยสามทับหนึ่งมา เพียงหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นบ้านเดี่ยวใจกลางเมืองใช่ไหมอันนี้ก็คือถนนกว้างๆใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่คร
โอั้
บ
น้องติว น้องติวนี่เป็นเจ้าของโครงการเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขายเองไหม
ไหนเองครับ
ขายเอง โอ้โห วันนี้กลับมาจากโรงเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลย วันนี้จะพาพี่ๆเขาไปชมบ้านที่ไหนนะ
ที่เกาะจันทร์ครับ
จังหวัด
เกาะตรีครับ
ชลบุรีเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ
มาเลยครับ อ่า อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ข้างหน้านี่จอดรถได้หลายคันเลยไหม
ได้สองคันครับ
โอ้น้องติว ถนนนี่น้องติวให้กว้างๆแบบนี้เลยเหรอลูก
ได้ครับ
โอ้ แล้วแถมแบบว่าสามารถจอดรถได้หลายคันมากๆเลยนะเนี่ย
ได้ครับ
อ่า น้องติวมาดูที่หน้าบ้านกันดีกว่า น้องติวพาไปดูที่หน้าบ้านนะลูก โอ้โห พี่เนี่ย
ได้ครับ
โอ้โห นี่เป็นโรงจอดรถใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อุ้ยคอนกรีต
ติวเตอร์ครับขอถามหน่อยทำไมโรงจอดรถกว้างเลยครับ
โอ้ จอดรถได้กี่คันนะพี่ติว
สองครับ
โอ้สองคันเหรอครับแล้วตรงนั้นจอดอะไรฮะ
ข้างๆจอดได้ไหม
ได้ครับ
โอ้
เขาเติมได้เหรอ
เอ๊ะ ตรงที่พี่ตั้นเหยียบนี่คือสแตมป์คอนกรีตใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แถมไหมเนี่ย
แจม
ทุกหลังครับผม
ครับ
โอ้แถมทุกหลังเลย อันนี้โรงจอดรถนี่ แถมไหม
แจมครับ
โอ้แถมใจดีมากๆเลย
ไฟนี่แถมไหม
แจมครับ
โอ้โห นิวตันก็น่ารัก
ข้างบนน่ะ
แจมครับ
เอ๊ะ พี่ตั้นครับ หินกาบนี่พี่ตั้นเอามาจากไหนครับลูก
ไหนอะ
โคราช หินกาบนี่มาจากโคราชกันเลยทีเดียวเลยนะครับ
ละเอียดเลยนะ
อ่ามาดูที่หน้าบ้าน น้องติวพาไปดูที่หน้าบ้านหน่อยลูก อุ้ย มีต้นสนฉัตรด้วยอ่ะ
อยู่ดี
โอ้ อันนี้ปลูกเองไหมเนี่ย
นี่ของจริงหรือของปลอมครับ
ตอนจริงครับ
อ๋อ ปลูกเองเปล่า
บูบูเองครับ
ใครปลูกอ่ะ น้องติวปลูกเหรอ
คร
อันันี้อะไรอ่ะหญ้าแบบใหม่เหรอ
บ
อันนี้หญ้าเราก็ปลูกเองเหมือนกัน
ย่าโดดแขนครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพิเศษไปกว่านั้น
อันนี้หญ้าแบบใหม่เหรอ
ข้างหน้ามีอะไรนะ อิฐรูใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้อิฐรูสุดยอดเลยอ่ะ
แมว
อิฐรูสวยๆแบบนี้เลยอ่ะ
ให้แมวเข้าเหรอ
อ่า นี่ข้างหน้าบ้าน น้องติวพาไปชมหน้าบ้านนะลูก
เดี๋ยวครับ
เอ๊ะ หน้าบ้านนี่มีไว้ทำอะไรนะครับ
เอาเอาเอาไว้
กินหมูกระทะเหรอหิวละ
ได้ครับ
แล้วมี แล้วมีแฟนมาเที่ยวได้ไหม ได้ไหมน้องติวมีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลยเหรอโอ้โหวันนี้น้องติวมาพาทุกท่านมาเปิดบ้านกันเลยนะคะ น้องติวกับนิวตันนะคะ
เดี๋ยว ตรงโซฟาแถมปะ
อุ้ย แถมไหม
แถมครับเนี่ย
แถมเลยเหรอ
แถม
อันนี้ห้องโถงนี้ใหญ่มากเลยใช่ไหมน้อง
แถมทุกอย่าง
น้องติวกับนิวตัน
จริงเปล่า
อุ้ยมีมีฝ้าซ่อนไฟด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยสวยมากๆเลย
แล้วก็ไฟแถมไหม
แถวครับ
แถมใช่ไหมโหทำไมใจดีจังเลยเจ้าของโครงการสองคนนี้ น้องติวครับ
แล้ว
น้องติวครับ
ครับ
ตรงนี้นี่กว้างมากๆเลยเนี่ย เห็นไหมห้องโถงใช่ไหมที่กว้างๆแบบเนี้ยใครออกแบบลูก
ใช่ครับ เออเมื่อก่อน
พ่อกรชัยใช่ไหมครับอ่า
ครับ
น้องติวพาไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งหน่อยลูกไป
อันนี้นาฬิกาไหนฮะ
สวยมากครับนาฬิกา
นาฬิกาสไตล์แบบยุโรปเหรอ
เออ อ่ะพาไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งหน่อยครับ น้องติวครับ อ่ะน้องติวกับนิวตันพาไปดูห้องนอนห้องที่หนึ่งกันนะคะ อุ้ยกว้างมากๆเลย
ทำไมมันเย็นสบายจังเลยติเตอร์
อุ้ย มีหน้าต่างสองบานด้วยใช่ไหมลูก
ได้ครับ
ครับ
โอ้สวยมากๆเลยเนี่ย ห้องนอนห้องเนี้ย
แถมได้เปล่าแถมครับ
นอนกี่คนนะเนี่ย นอนกี่คนลูก
มาเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คนมา
อ๋อนอนนอนกี่คนก็ได้เนาะ
ได้
วางเตียงใหญ่ๆได้เลยใช่ไหม
ครับ
ใหญ่ๆครับ
อ๋อ อ่ะน้องติวมาดูห้องน้ำหน่อยสิ
ติวเตอร์ ของในนี้ทั้งหมดอะแถมเปล่า
เออ
แถวครับ
เหรอ
น้องน้องติวเตอร์ โอ้โห
ครับ
ทำไมกระจกบานใหญ่จังเลยอ่ะ เอาใจใครเนี่ย
เอาใจคุณลูกค้าเหรอ
เอาใจคุณลูกค้าใช่
ใช่ครับ
เอาใจคุณลูกค้าใช่ไหม
อ๋อไป
อุ้ยเรามีผลิตภัณฑ์อะไรนะ
ค่ะ
แบรนด์เนมของอะไรนะลูก
อะไรไม่รู้
แบรนด์เนมระดับประเทศของ
ไม่รู้
เดี๋ยวแม่ดูซิของอะไรซูม American Standard เป็นแบรนด์ระดับประเทศเลยใช่ไหม
กับประเทศไทยอะ
ได้ครับ
อ๋อ ระดับประเทศไทยเลยเหรอ
ไทยและอเมริกา
แล้วนี่ก็เป็นห้องน้ำรวมใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อุ้ยเราใช้คิ้วสีอะไรอะ่ะ
กระจกแถมไหมครับ
แถมสิ
แถวครับ
เอ๊ะเราใช้คิ้วสีอะไรอ่ะ
ฝักบัว
แถวครับ
ลูก คิ้วสีอะไร
แล้วนี่แถมอะไรฮะ
เราทำน้ำอุ่นไง
เราอุ่น
เออ เราก็ใช้คิ้วสีอะไรอ่ะ ฮะ คิ้วสีอะไร
ไม่รู้ครับ
นิ้ว คิ้วสีทอง อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องน้ำของเรานะคะ ซึ่งเราก็ใช้เป็นสีดำสลับกับสีขาวนะคะ แล้วก็มีคิ้วสีทองสวยๆแบบนี้กันเลยสำหรับห้องน้ำตรงนี้ของเรานะคะ เป็นห้องน้ำรวมนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองของเรานะคะ ซึ่งห้องนอนห้องที่สองก็จะมีหน้าต่างสองบานด้วยกัน
ติวเตอร์ครับ
ส่วนม่านเราก็แถมให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ
ติว ติว
หรือว่าเราจะวางเตียงหกฟุต หรือว่าทำห้องทำงานหรือว่าห้องพักก็ยังได้นะคะสำหรับห้องนอนห้องนี้ของเรานะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะอ่ะน้องติวมาดูห้องนอนห้องที่สามกันเลยลูก
ไม่ยอมนะ
อ่ะน้องติวพาเพื่อนมาดูห้องนอนห้องที่สามกันเลย
เพื่อนอะไร
ห้องนอนที่สามเป็นยังไงน้องติวเข้าไปเลยครับ โอ้ยน้องติวมีม่านด้วยเหรอ
ใช่ครับมี
โอ้มีหน้าต่างหนึ่งบาน
มีบ้านทุกอย่าง
เออสามารถที่จะวางตู้เสื้อผ้าหรือว่าทำเป็นห้องเก็บของได้เลยใช่ไหมเป็นห้องทำงานได้ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้เนาะ กว้างไหม
ข้าง
กว้างมากเลยเหรอ
กว้างครับ
โอ้กว้างมากๆเลย อันนี้น้องติวพาชมนะคะ อ้าวมาเลยครับ นี่ก็จะเป็น ห้องห้องเอ่ออีกห้องนึงนะคะ ซึ่งเป็นห้องโถงใหญ่ของเรานะคะ กว้างมากๆเลยน้องติววางโต๊ะกินข้าวได้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ได้เนาะ อ่าวางโต๊ะกินข้าวกว้างๆได้เลยนะคะสำหรับห้องโถงห้องนี้นะคะ แล้วก็มีม่านด้วยนะคะ เราก็ใส่เป็น ม่านรอบบ้านกันเลยนะคะอ่าน้องติวเปิดประตูเข้าไปแล้ว อ่ะเปิดออกมา มีอะไรเนี่ยซิงค์ล้างจานใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยน้องติวแถมให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วมีพิเศษกว่านั้นน้องติว
ครับ
มีหลังคาด้วยอ่ะ
ก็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 มีทุกอย่างเนี่ยครับ
หลังคา มีทุกหลังเลยครับ <laughs> โอเค มีทุกหลัง สุดยอด โอ้ แล้วสามารถเดินรอบบ้านได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ซึ่งน้องติวก็บอกว่า ใจดีมากๆเลยค่ะ น้องติวก็เป็นเจ้าของโครงการที่จะแถมให้นะคะสำหรับห้องครัวตรงนี้นะคะ อ่า น้องติว มาเลย น้องติวก็พามาชมบ้านนะคะ อ่า น้องติวเดินไปชมอะไรต่อ ว้าชมกระจกสองบานใช่ไหม อันนี้เป็นกระจกทรงยาวใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
สวยมากๆเลยนะคะ มีม่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ น้องติว น้องติวนี่ มาดูแลโครงการทุกวันเลยไหมครับเนี่ย ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ทุกวันหรอกครับ
ไม่ค่อยทุกวันใช่ไหม แล้วขายเองไหม
สายเองครับ
อ๋อ ถ้าเกิดว่าสนใจบ้านนี่ติดต่อเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าหกเก้าแปดสองหกสองสองสี่
อ๋อ แล้ว Facebook Facebook ล่ะคะ Facebook เพจ เพจอะไรนะ
ตอนใจ
สร้างบ้านเหรอ
ข้างบ้านครับ
อ๋อ แล้วก็เพจ Facebook บ้านไคเซนบ้านสวยชลบุรีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ฝากติดตามอะไรนะคะ
ฝากติดตาม ติด
ช่อง YouTube
ต้องต่อใจทางบ้าน
อ๋อ กดอะไรนะ กดติดตามใช่ไหม
รอติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์
อ๋อ กด subscribe ใช่ไหม เพื่อที่ไม่พลาดทุกคลิปนะ วันนี้น้องติวมาขายบ้านเองเลยนะคะ ที่เกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีของเรานะคะ อ่า น้องติวบ๊ายบายหน่อยเร็วบ๊ายบาย
บา ย